สอนห่วงนะครับ กับลูอิดเมื่อนี่ หาทางลงอยู่นี่ ฝนก็ตกครับฝนตกปล่อยๆครับ ฟ้าก็ครึ้ม อยู่นี่ประมาณ5 โมงกว่าครับอยู่นี่5 โมงกว่าครับ เห็นมึงลงวะ ลงไปบุไว้ครับ เราเป็นนักบุอยู่แล้วไป ไปนั่นละ
เจอเก่งกว่า
จระเข้ตายวะ เนี่ยอึ่งมันห้องอยู่นี่แหละ บ่สนใจกับหนูแล้วเหมือนยามกินแล้ว มันข้าวแล้วช่วงนี้ นอนลงไป ได้สุปีอยู่นี่ใส่โทรศัพท์ มา
ไม่เจอ ช่วงหรอก
มาจบน้ำ มารับสอบ โอ้ยลงไปรถโอ้ โอ้จังคนมาหาอีแตกเลยนี่ อ๋อใส่นี่ไหม
จะเลิกเลยนะเลิกเลยไม่ยากเนาะ
เลิกตายวะอิด หายไปนี่มันเป็นยังเนาะอิดไม่แฟวหรอก เดี๋ยวปล่อยมือสมังลงแล้วครับ ได้ว่าได้กับว่ากันอีก บรรยากาศนะครับ ต้องได้ละสอน
เอาแดงแดงครับแดงครับ
ไปอยู่ควยมาแดงยังบ้าบ่ มาแล้ว นำมาสอนไป อันนี้ควยมาแดงนะครับ
วันนี้จะตก
โอ้กระสอนลงเนี่ยมันได้สอนอยู่ดิ นั่น มีบ่บัดนี้ มีบ่อิด นั่น ไหนว่าโซ่นะ เดี๋ยวครับผมจะย่างตามคนลูกอีกครับ นี่ครับ มีบ่อิด มีอยู่มีอยู่ มีบ่อิด
หัวหัว
โอ้ยหัวกินละ มาใส่ มีบ่
ดูดิ
อึ้งละ
หัวดูนี่หน่อย
สอดไปสอดไปสอดบาดเงาได้ไหม นี่ครับ หัวอึ้งนะครับ สอดบาดเงานะ มันจังสิได้แม่งอันไหม อีเบิ่งสอนห่วงนี่สอนลงจำๆไหมอี
โอ้มันค่ากลางไหมวะ
นั่นปะ นัง
มา
ไหนวะเงย นี่ครับ ห่วงยัง ห่วงกัน มากระปูอ่ะอีดิดกระปู มา ลงมาครับนี่ครับ นี่คือห่วงนะครับ คือห่วงครับ สอนมาเงาอีสอนมาเงา อย่างนี้กำลังฝนตกปล่อยๆแล้วครับ อย่างนี้กำลังอยู่ริมหนองสานะครับอยู่หลังบ้านน้องน้ำฝนเองนะครับ ฟาดสอนบาดเงาอีจังสิได้อันนั้นไหม นี่คือหวกนะครับ ได้ปะ อันนี้ผมต้องลบต้นไม้ในจักหน่อยเพราะว่า ฝนมันตกแล้วก็ เฮ็ดให้กล้องลายครับ ถึงยุงกัดครับ ฮะ นี่แม่สอนน้ำหลอกอันทางนี้นะอีก บอกว่าสอนบานยาวจังไดการมาอย่างไร นี่นะครับ เพิ่มไปเรื่อยนะ เฮ้ย แจงใส่น้ำไม้สมครับ โอ้สอนมากพี่ สอนบาดยาวได้สอนบาดยาว เอาจากหมกครับ มึงสอนว่าเป็นตะได้หรอก สอนน้ำเนาะอันนี้ไหมเราขอบไหม
เครือ
เพื่อบ่ ฝนก็เริ่มตกหนักเขาหนักเขาแล้วนะครับช่วงนี้ อันนี้จะ ฮะเอียงล่ะ ฮะ ไหนไหนบ่ ไหนบ่เก็บอันนี้ออกก่อน เฮ้ย โอ้ยุงกันไร นี่ประมาณ5 โมง 6 โมงอะไรอย่างนี้ เฮ้ยฝนนะครับ เป็นไรสอน2 บาทครับ3 บาท ไปเลยลุยเท่า โอ้ยยุง บรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้ยุงกันไร เป็นนะครับเสียงธรรมชาติครับเสียงเขียด ดังเฮกเฮกเฮก ดาวิด มันต้องสวิงง่ายๆนะ กำลังตกแห้งเขาแห้งเขาครับช่วงนี้ โอ้เฝ้าอันนี้เถอะเว้ย เฝ้าสอนนี่เถอะ เอา โว้ย
เชื่อไม่เจอ
ไปแล้วครับหวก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  โอ้ยกล่องอะไร ฝนตกแห้งเขาแห้งเขาแล้วครับ นี่คือฝนตกนะครับ ช่วงนี้ โอ้ตกถึงโทรศัพท์ดังเป๊ะเลยเว้ย เอาละเอาละโอ้ตกแห้งไร บอกไม่ได้บอกสอนพ่อแล้วเลย แห้งเขาแห้งเขาแล้วห้องมัน ไปไหนวะ เดี๋ยวลง
นี่ตัวนี้หมดเลย
เขาไม่ต้องใส่ขี้นะ ฮะ นี่ยังไง สอนไปกลางนะอิด สอนไปรอบกลาง
ไม่นะ
นั่นนะบ้านหลังมาเสียวแง่ๆว่าอันนี้อยู่
เนี่ยนี่ก็มัน
เดี๋ยวมัน ฝนตกแห้งเขาแห้งเขาแล้วครับช่วงนี้ โอ้ตายตายตาย เดี๋ยวครับพ่อไปก่อนครับพ่อไปก่อนช่วงนี้ ฝนตกครับ เดี๋ยวครับฝนตกครับก็ได้ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้อยู่หลังบ้านในบนนะครับ บรรยากาศฮวกกับพ่อได้นะครับ ผลงานของลูกอิดมานี่
ก็ผมเดินไหนเอาไป
เนาะได้หลายเนาะ
นี่ จะข้าวอยู่มั้ย
นี่ พูดได้หลายเติบ พูดไม่ว่าแม่งกองแขน ได้หลายเติบพี่น้อง
ผมไม่ตัวใหญ่
เนาะ
อายุกลางมันตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวจะลงไปสอนเอาจบเกียร์เลย ยอมเปียกฝนเลยนะ ฝนตกครับ เขาได้บีบขี่ออกวะเนี่ย
เอาขี้ออกแล้ว
วะ เขาให้แรงบอกวะ
พี่ก็ต้องเอาใส่ผาแง่งแล้วก็
บ่
บี้มันใส่ผาแง่ง บี้ขี้ออก
มกครับเขาให้มก
พวกอุ้ม
เดี๋ยวให้ลูกอิดสาธิตการบีบขี้ พูดเมียงนี่
ตัว
แมงด่าออกไข่ทั้งหลังแมงเอียง
ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อยก็บีบเพื่อนบ่
ตัวน้อยก็มันแย่ก็บีบ
ตัวน้อยบีบเนาะ นี่ครับเพื่อจะได้กินนะครับ เมื่อนี้
มันตรงนี้ ผาแง่ง
ผักแยงเขามีอยู่ดิ มีแค่นั้นดิ นี่ครับ แกงใส่ น้อยสมก็ได้น้อยอิด แกงใส่น้อยสมแซ่บสุดยอดครับ เดี๋ยวนี้ฝนกำลังตกหนักครับเดี๋ยวนี้ ฝนกำลังตกครับ ฝนดีครับปีนี้ฝนดี เบือนบุญลงไฟครับเบือนนี่ สวิงก็ซื้อมาไหมครับมื่อนี้สวิงมางานนี้โดยเฉพาะไว้ ทาซ้อนหัวโดยเฉพาะครับปีนี้ ซื้อมาใหม่ครับ สวิง ราคา90 บาทครับ โอ้ หน่อยครับเนาะสวิงอะไร
ตัวนี้ตัว
ฮะ
โอ้ยสอนหัวเขาเจ้าเทหน้าไหม
เออละ
ไปสอน
แล้วเอาไป ฝนกำลังตกครับตกหน้าเขาหน้าเขาอยู่นี่ สงสัยจะได้แข่งฝนแล้วอยู่นี่ บรรยากาศนะครับ ถ้าอยู่ไกลก็คิดฮอดบ้านแล้วเนาะครับเนาะยามนี้เนาะ นี่ครับผลงานครับ ได้หลายครับนี่ เดี๋ยวจะ ไปแกงครับ ไม่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับไม่ได้เอากล้องออก ไป เพราะว่าฝนตกแห้งครับ เดี๋ยวพอกันไหมตอนเฮ็ดนะครับเด้อ กับนาย ออน ทัวร์ครับผม